สวัสดีครับ มาพบกับช่องอวดของขลังชาแนลนะครับ วันนี้นำพระปิดตา ของหลวงปู่แผ้ว ปวโร รุ่นสร้างกำแพงโบสถ์มาให้ดูกันนะครับ ดูรุ่นนี้นะครับ สองรุ่นนี้ ชื่อเหมือนกันนะครับ ชื่อเหมือนกัน แต่ขนาดดูขนาดกล่องนะครับ ฝั่งซ้ายจะใหญ่กว่า ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายจะมีขนาดใหญ่กว่า สองรุ่นนี้ สร้าง ต่างกันพศนะครับ ต่างกันอยู่2ปีนะครับ มาดูรุ่นที่สร้างก่อนนะครับ ก็จะเป็นปิดตาพิมพ์ใหญ่ รุ่นแรก ที่ชมกันอยู่นี้จะเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นสร้างกำแพงโบสถ์ ออกที่วัดกำแพงแสน ตอนอายุ หลวงปู่ครบ 82 ปีในปี 2547 นะครับ มาดูด้านในกัน องค์พระนะครับ จะมีขนาดใหญ่กว่า กล่องนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันกล่ององค์ที่ใหญ่กว่าก่อนนะครับ รุ่นนี้จะสร้างปี 2547 นะครับ สร้าง ปีเดียว กันกับ เหรียญใบขี้เหล็กรุ่นแรก นะครับ มาดูจำนวนการจัดสร้างกัน เนื้อเงินสร้างอยู่ 9 องค์นะครับ รุ่นนี้ เนื้อสำริดเงินสร้าง 2,500 องค์ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ สร้าง 1,500 องค์ องค์ที่เราชมอยู่จะเป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ ดู เลขตรงฐานนะครับ จะมี เลขไทย 82 แล้วก็มีประวโล แล้วก็มีโค้ดนะครับ พระปิดตารุ่นนี้นะครับ บางองค์หรือหลายๆองค์ก็จะมี เม็ดแร่ด้วย ถ้ามีเม็ดแร่ก็จะนิยม กันมากกว่า เม็ดที่ไม่มี เม็ดแร่นะครับ อันนี้คือปิดตายันยุ่งพิมพ์ใหญ่ สร้าง ปี2547ตอนหลวงปู่อายุครบ82ปี นะครับ รุ่นที่2มาดูกันอีกทีหนึ่ง สองรุ่นนี้ออกคนละปีนะครับ ออกคนละปีนะครับ แต่ว่า หน้ากล่องนี้เขียนเหมือนกันว่าพระปิดตาหลวงปู่แผ้ว ปวโร รุ่นสร้างกำแพงโบสถ์วัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐม มาดูองค์พระนะครับ องค์พระ รุ่นนี้นะครับ จะเป็น ปิดตายันยุ่งเนื้อดีบุก รุ่นสร้างกำแพงโบสถ์ จัดสร้างนะครับจัดสร้าง ปี2549ตอนหลวงปู่แผ้ว อายุครบ84ปีนะครับ ปี2549ตอนหลวงปู่อายุ ครบ84ปีนี้ จะทำเนื้อเดียวนะครับก็คือเนื้อดีบุก จะทำเนื้อเดียว คือเนื้อดีบุกนะครับ มาดูปี47กับ49ต่างกันยังไงนะครับ ดูขนาด นะครับ ปี47จะมีขนาด ใหญ่กว่านะครับ ปี47สร้าง3เนื้อ ปี49สร้างเนื้อเดียวนะครับ นี่คือ47นะครับองค์จะใหญ่กว่ากล่องก็จะใหญ่กว่า ฝั่งซ้ายนี่จะเป็นปี47นะครับฝั่งขวา จะเป็นปี49มาดูฐานกันนะครับจะเห็นความแตกต่างฐานด้วย ดูฐานนะครับ ฐานปี47จะมี82นะครับปาวโร82ปี49นะครับนี่ดูปี49ปี49นะครับ ก็จะมีโค้ดเหมือนกัน พอพึ่ง แต่จตุฐานนะครับเขาเรียกว่าฐานเนี่ยจะไม่เหมือนกัน สังเกตฐานนะครับ ฐาน47กับฐาน49จะไม่เหมือนกันนะครับ กล่องก็เล็กกว่าถ้าปี49กล่องจะเล็กกว่าปี47นะครับ องค์พระก็ไม่เท่ากันปี47องค์พระจะใหญ่กว่า นี่ครับความแตกต่าง2พิมพ์ จะได้เข้าใจกันว่า พระปิดตาหลวงปู่แผ้ว ปวโร จะมีปี47ปี47นี่จะเป็นรุ่นแรก ที่ออกวัดกำแพงแสนนะครับ49ก็จะเป็น เนื้อดีบุก อันนี้49นะครับเนื้อดีบุก นำมาให้ชมนะครับเพื่อ จะได้เห็นสองพิมพ์นี้ว่าปี47กับ49แตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ